สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction เอ็ม วี ประกอบซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ถูกต้องจ้า
ใหม่เลยสดๆ
ใช่เพิ่งปล่อยมาตอน อี พี ห้า เลยทุกคนคือเราอัด React อี พี ห้า จบ
ก็ทำ
ก็ทำต่อเลยนะคะ
เป็นเพลงของคุณ ppnaravit นั่นเอ
ใช่กับเพลงที่มีชื่อว่าไม่มีคำว่ามากไป
ง
Everything is for you
is for
โอ้โหต้องน่ารักแน่ๆเลย
ข้างหลักแน่นอนอ่ะ แบบคุณธีร์มาเลย
แต่แบบเชื่อว่าแบบ
อ่ะ
everything is for you จริงๆทำทุกอย่างให้เธอมาง
จริทุกคน
ก เนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเพลงเป็นยังไง
ใช่ครับผม
เราได้ฟังนิดนึงแล้วใช่ไหม
ใช่ในฟังนิดนึงในเรื่องนะแต่ว่าไปฟังกันเลยดีกว่าจ้ะแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังนะครับผมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
Playlist
และมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจด้วยนะครับไปดูครับผม
คือ mood ดูอบอุ่นมาก
จริง
รักที่ฉันมอบให้เธอ
ชอบอะใส่สีน้ำตาลหล่อ
คือทั้งหมดในใจฉัน ไม่เคยเผื่อไว้ให้ใคร ทุกวินาทีที่มีเธอ
โอ้ยหล่อจัง
โอ้ยน่ารัก
อยากทำให้ทุกทุกวันเป็นวันพิเศษสำหรับเธอคนเดียวเธอมาทำให้โลกของฉันเปลี่ยนมากกว่าคำว่ารักคือเธอ แค่ฉันได้กอดได้รักเธอตลอดก็พอแล้ว ไม่มีคำว่ามากไป All I do is for you ไม่ว่า
เพลงข้างรักมาก
เมฆบนฟ้าจะเก็บมันให้แค่เธอกับเธอฉันว่าน้อยไป All my love is for you แค่กับเธอจะให้หมดใจ is for you
เออ
Everything is for you Everything is for you Everything is for you ไม่ว่าอะไรจะให้เธอ Everything is for you Everything is for you All my love is for you
อุ้ย เออ
และไม่เคยปฏิเสธจะเป็นของขวัญแบบไหนจะให้เธอเป็นพิเศษถ้าเธอชอบกาแฟฉันจะมาไว้ทั้งร้านเห็นว่าชอบดอกไม้จะเอามาให้ทั้งสวนเลยจะไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้ผมจะไม่ไปไหนจะทำให้คุณประทับใจน่า kiss me ขอสักนิดดิ
ว้าย
นี่ทำไมหัวใจฉันมันเต้นมาที่เธอ
เสียงโฮวิน
ฉันเปลี่ยนมากกว่าคำว่ารักคือเธอแค่ฉันได้กอดได้รักเธอตลอดก็พอแล้ว ไม่มีคำว่ามากไป All I do is for you ไม่ว่าดาวดวงใดหรือว่าเมฆบนฟ้าจะเก็บมันให้แค่เธอ
อุ้ยมีแบบภาพ ซีรีส์
กับเธอฉันว่าน้อยไป All my love is for you แค่กับเธอจะให้หมดใจ is for you Everything is for you Everything is for you
ห่อของขวัญ
น่ารัก
Is for you ไม่ว่าอะไรจะให้เธอ
เว้ย
เอ้ย
Everything
จะผูกเราเป็นของขวัญให้เขาเหรอ
ผูกตัวเองเป็นของขวัญ
is for you All my love is for you
อุ้ย
เฮ้ย
มาปะเนี่ย
เฮ้ย
หรือเปล่าเต้ย
ไม่นะ
ไม่มี
อ๋อ
ว้าย
พี่ปาร์เกอร์
ใช่ไหม
ไม่ว่า
โอ้ยลูกชายเขาใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยน่ารัก
โอ้ยมันโอ้ยมันเก่งนะเนี่ย
นั่นมาเล่นด้วย
โอ้ยเขาเป็นไอ้นี่เปล่าสายประกวดปะ
ใช
เออ
ประกวดหลายที่
่
เขาเรียนมา
คำว่ามากไป All I do is
อุ้ยได้ทะเลวะ
จริง
ดาวดวงใดหรือว่าเมฆบนฟ้าจะเก็บมันให้แค่เธอกับเธอฉัน
เอ็นดูอ่ะ
All my love is for you แค่กับเธอจะให้หมดใจ
น่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารัก
น่ารักมา ก
น่ารักอะครับ
จบแล
จบแล้วคร้ับโหย
ว เอ็นดูที่เราคิดว่าจะเป็นภูวินหรือเปล่าแต่เป็นพาร์เกอร์
วินเป็นฟาเกอ ร์
เอ็นดูอ่ะ
น่ารักอะเป็นเพลงที่ก็คือแทนตัวคุณที
คุณที
ทั้ง
ร้อย
เลย
เพลง
เปอร์เซ็นต์
ไม่มีอะไรน้อยไปสำหรับเธอทุก
นะคะ Everything is for you
จริง
อย่างเพื่อเธอ
เท่านั้นเลย
จริง
อืม
คุณทีให้ทุกอย่างแล้ว
ใช่ไม่ว่าอะไรก็จะหามาให้เธอ
อืม
จริงน่ารักมาก
คือแบบความหมายเพลงก็คือตรงๆเลยคือถ้าแบบคือรู้อยู่แหละเนี่ยเป็นเพลงประกอบซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีก็คือใช่
แทน character เนาะใช
ใช่เลย
่
คือยอมให้ทุกอย่าง
จริง แต่อันนี้อันอันนี้อันนี้แบบว่าเซอร์ไพรส์นะตรงที่แบบว่าคือด้วยความที่พอเราติดตามผลงานปอนมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นว่าเวลาปอนร้องเพลงก็จะมีแบบอย่างแบบเพลง
อืม
อืม
เศร้าๆเพลงช้าๆหรือว่าถ้าเกิดแบบในในมุมของแจสเปอร์ก็คือจะแบบ dance สับๆอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่แต่อันนี้มันแบบน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ มีแบบมีกูแบบขยับตัวได้นิดๆ
อืม
ใช่อันนี้มันแบบน่ารักสดใสเนาะก็เลยแบบเป็นอีกแนวหนึ่งที่ว่าให้ตื่นเต้นเนาะดีใจ
อะไรอย่างนี้น่ารัก จริง จริงแล้ว mood ก็อบอุ่นมากจริงๆด้วยโทนสีอะไรอย่าง
เนาะ
ถ้า
เงี้ย
อบ
มีเพลง ของปอนอ่ะฉันเชื่อ
warm tone มาก เออ มีเพลงของภูวิน
ใช่ไหม
เดี๋ยวก็มี
ใช่แล้วก็มี
ว่ามีอยู่ละ เนี่ย
ฉันอยากได้สิบเพลง
มีเลย
ต้องเอาน้องฮานะจังมาด้วย
ปล่อยออกมาได้เลย เอ็ม วี ทุกทุกตอนที่เหลือจากนี้มีเพลงใหม่ได้
ตั้งแต่ อี พี หกปล่อยเพลงมาได้เลยครับทุกจะเอา
ได้
อี พี ละเพลง อี พี ละเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงเลยมีเพลงไปร้องเวลาไปคอน
ใช่แต่น่ารักมากชุดน้ำเงินแล้วใส่แว่น
ดีมาก
ดี
การคอนรอบหน้าพร้อมไหม
พร้อมมาก
ต้อง Impact
Impact แน่นอน
เท่านั้นนะ
แน่นอน
จริงทุกคนเออนั่นแหละคือนั่นแหละ mood เพลงดี เอ็ม วี น่ารัก
ฟังง่าย
เพลงแบบฟังง่าย
จริงฟังง่าย
แบบเพลินๆสามารถฟังแล้วก็เคลิมเคลิมเคลิมแล้วก็
คุณ
มี
หล่อมาก
มีภาพในหัวที่แบบว่าเป็นคุณทีอะไรอย่างเงี้ย
มีภาพซีรีส์เล็กๆก็น่ารักคือดูแล้วก็นึกถึงตอนที่เราเพิ่งดูจบมาอะไรเงี้ยเออมันน่ารักมาก Everything for you มาก
จริงทุกคน
จริงเพลงเพลงแบบบอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่องนี้เลย
ใช่
ธีมหลักคุณทีสุดๆ
โอ้ยฟินอ่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเพลงของ
น้องพีช
เมื่อไหร่ใช่ต้องมีในความรู้สึกว่ามีแน่นอน
แน่นอน
จริงแล้วหรือจะมีเพลงคู่อีกได้เลย
ได้อีกเลย
รักกันแล้วยังไงไปอีก
จริงหลังจากจูบว่าเกิดอะไรขึ้น
จริง
รอดูอยู่นะ
ไม่ใช่แค่คนขี้เหงาละมันต้องยังไงเออเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อในเพลงต่อไปก็ตามเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ไปปั่นวิวเยอะๆไปดูเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ไอคนดื้อ
ไอคนดื้อ ลาตีสวดแต่คนดื้อ
ค่ะ
ตีดื้อกับหมอนใบนั้น
ไปครับ
เออฝัน
เนี่ยต้องไปนอนละ
จริงทุกคนตอนนี้ดึกละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเพลงหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย